ฟีเจอร์ใหม่จาก Shopee Video Shopee Video Ad ตอนนี้ Shopee เขาเปิดให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำ ad โฆษณายิง ad โฆษณานะครับในคลิปวิดีโอของ Shopee Video แล้ว ใครยังไม่ลงทะเบียนนะครับ ให้ดูตัวอย่างจากคลิปนี้ ใช้งานตัว Shopee Video Ad เนี่ยทำยังไงนะครับ อันดับแรกเลยเราเข้ามาในตัว Shopee แล้วก็เข้าไปที่ตัวโปรแกรม Affiliate นะครับ คลิกเข้าไปเลย โปรแกรม Affiliate นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆดูตรงแบนเนอร์นะ เห็นไหมมันจะมีแบนเนอร์เนี่ยที่ผมสไลด์ไปสไลด์มาเนี่ยเลื่อนๆดูเลยเห็นไหมครับ ตอนนี้ฟังก์ชันใหม่เป็นฟีเจอร์ใหม่ของเขาเนี่ยโผล่มาแล้วเห็นไหมครับ Shopee Video Ad นะคลิกเข้าไปครับ ตอนนี้เนี่ยใครที่ลงทะเบียนนะครับ สามพัน คนแรกเนี่ยเขามีคูปองให้ด้วยนะ หนึ่งร้อย บาท เห็นไหมแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าแบบฟอร์มลงทะเบียนการใช้งานนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็คลิกเข้าไปเลย อย่างผมเนี่ยผมลงทะเบียนแล้วนะครับ ลงทะเบียนแล้วก็เขาบอกว่าวันเสาร์เนี่ยผมจะเริ่มใช้งานได้นะเราก็เดี๋ยววันเสาร์เนี่ยจะมาลองทำ ad ให้ดูนะครับ ก็เติมเงินเข้าไปแล้วก็ลองยิง ad โฆษณาเนาะ ทีนี้ย้อนออกมาอ่านเงื่อนไขเขานิดนึง เพื่อนๆลองเลื่อนอ่านเงื่อนไขเขา video ad เป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับสำหรับครีเอเตอร์ที่ใช้สำหรับ Shopee Video เนาะ เพราะนั้นเนี่ยเพิ่มมันจะมี สอง แบบนะครับ ก็คือเพิ่มนะครับยอดวิวกับเพิ่มยอดคำสั่งซื้อมี สอง แบบนะ เพิ่มยอดผู้เข้าชมวิดีโอกับเพิ่มคำสั่งซื้อ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ในคลิปเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมพอเราเข้าไปในคลิปเราเนี่ยคลิกตรงคำว่าแชร์เนี่ยนะครับ ตรงคำว่าแชร์มันจะมีคำว่า ad ขึ้นมา เราจะโปรโมทได้เลย ซึ่งเดี๋ยววันเสาร์นี้จะมาทำ ad ให้ดู เขาจะแนะนำเลยเห็นไหมนี่เป็นแบบนี้นะครับโปรโมทซื้อจากครีเอเตอร์เห็นไหมนี่แล้วก็จะมีการเติมงเติมเงินนะครับ วิธีการตั้งค่านี่เห็นไหมครับ ก็เดี๋ยววันตั้งค่าจริงๆเนี่ยวันเสาร์จะพามาให้ดูนะครับ นี้คำถามที่เจอบ่อยนะครับเนี่ยเราลองกดเข้ามาอ่านดูตรงนี้ แต่ที่ผมมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งตรงนี้นะเพื่อนๆลองสังเกตนะครับ เงื่อนไขการลงทะเบียนในการใช้งานวิดีโอ ad นะครับเนี่ยเขาจะมีให้เราลงทะเบียนสองรอบเห็นไหมลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้เนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้ในวันในวันเสาร์นี้นะครับ แล้วก็คนที่ลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด เนี่ยก็จะเริ่มใช้ได้ประมาณวันที่หนึ่งมีนาเออเพราะฉะนั้นใครที่อยากใช้นะครับ ก็ลงรีบลงทะเบียนเลยวันนี้มันยังไม่ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะอ่ะไปใครมีความคิดเห็นเรื่องของการทำ ad โฆษณาในตัว Shopee เนี่ยยังไงนะครับ Shopee ยังไงเนี่ยคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ แล้วก็ใครที่ยังทำในหน้าของ Shopee ไม่เป็น ตอนนี้ Shopee นะครับเขาอนุญาตนะครับให้ตัว Facebook เนี่ยเอาตะกร้าของ Shopee ไปติดได้แล้วนะครับ ติดตะกร้านะจะขึ้นเป็นลิงก์ตะกร้าให้เลยนะครับ ไม่ได้เอาลิงก์ไปวางตามคอมเมนต์หรือโพสต์นะ กดคลิกที่วิดีโอเนี่ยมันจะมีตะกร้าขึ้นมาแล้วเรากดคำสั่งซื้อได้เลย แล้วก็ตัว Shopee เขาให้พี่แดงนะครับ ก็สามารถติดตะกร้าได้เช่นกันเนาะใครยังทำไม่เป็นสนใจผมมีคอร์สเรียนตลอดชีพ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ทักลิงก์ที่อยู่หน้าโปรไฟล์หรือว่าลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ มาเรียนรู้ก่อนที่คนอื่นเขาจะทำไปก่อนนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่ยังทำในหน้าของ Shopee ไม่เป็นการติดตะกร้าของ Shopee การติดตะกร้าของบ้านฟ้า การติดตะกร้าของบ้านบ้านแดงโดยการใช้ Shopee เนี่ยก็เข้ามาสมัครเรียนได้มีคอร์สเรียนตลอดชีพนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะสนใจทักลิงก์นะครับที่อยู่หน้าโปรไฟล์หรือว่าอยู่ใต้คลิปตรงนี้ได้เลยนะครับ